ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี
ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย และพระสติปัญญาเพื่อดับทุกข์ร้อนแก่ปวงประสบนิกร ก่อให้เกิดคุณอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ พระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตาอันเปี่ยมล้นในพระราชฤทัยประจักษ์แจ้ง พระบารมีของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ โครงการอันเนื่องจากพระราชดำริต่างๆ รวมเป็นการพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ประสบนิกรชาวไทยสามารถดำเนินชีวิตด้วยความผาสุกมั่นคงในทุกสถานการณ์บ้านเมือง
ผดุงสิทธิประชาสุขสมัย พระบาทพระราชดำริมีเพลาใด
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะภูวนัย ยศรงโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้คุณ
ขอขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.เกริก กิจรัตน์พร รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานมอบเกียรติบัตรพ่อดีเด่นแห่งชาติ ราชภัฏพระนครในวันนี้ กิจกรรมในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดกิจกรรมวันคล้ายวันเฉลิม พระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติพ่อดีเด่นแห่งชาติ ราชภัฏพระนคร ซึ่งเป็นกิจกรรมที่รำลึกถึงพ่อของแผ่นดิน
ลำดับที่ 54 คุณพ่อประพจน์ พลพิพัฒน์พงศ์อายุ 67 ปีครับ
ลำดับที่ 55 คุณพ่อประจักษ์แก้วทองสกุลอายุ 67 ปีค่ะ
ลำดับที่ 56 คุณพ่อวินัยบัวศรีอายุ 67 ปีครับ สัมผัสมือของคุณพ่อแล้วรู้สึกอย่างไรครับ
อะไรนะ
ส่วนที่โอกาสก็ถือว่าเสร็จสิ้นลงนะครับ จากนี้จะเป็นช่วงเวลาส่วนตัวของแต่ละท่านหรือว่าหลายๆครอบครัวก็ได้นะครับ มีโอกาสมาพบรู้จักกันอาจจะบันทึกภาพร่วมกันเป็นภาพของ เทรนเนอร์ วันนี้เขากำลังโชว์นะครับ เทคโนโลยีขณะนี้ เป็นสิ่งที่ต่างจากใจ